สารคดีประวัติศาสตร์ แผ่นดินสยาม ยุคสมัยแห่งความรุ่งเรืองที่โลกต้องจดจำ แผ่นดินกลางกระแสโลก บนแผนที่โลก มีแผ่นดินผืนหนึ่ง ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างอินเดียและจีน ระหว่างโลกตะวันออกและตะวันตก แผ่นดินที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคม และเคยรุ่งเรืองจนมหาอำนาจ โลกต้องเข้ามาคุกเข่าทำการค้า แผ่นดินนั้น คือสยาม สุโขทัย รัฐแรกแห่งอิสรภาพและอุดมคติ พุทธศตวรรษที่ 19 เมื่ออำนาจของเริ่มเสื่อมถอย สุโขทัยจึงถือกำเนิดขึ้น ไม่ใช่เพียงอาณาจักร แต่คือแนวคิดการปกครองรูปแบบใหม่ พ่อขุนศรีอินทราธราทิต และพ่อขุนรามคำแหงมหาราชาติ วางรากฐาน รัฐที่เน้นความใกล้ชิดระหว่างกษัตริย์ กับราษฎร มีระฆังหน้าวังให้ประชาชนร้องทุกข์ แนวคิดที่ล้ำหน้าเกินยุคสมัย สุโขทัยยังเป็นต้นกำเนิด ของอักษรไทย ศิลปะพระพุทธรูปสุโขทัย และการวางพุทธศาสนาเป็นศูนย์กลางจิตวิญญาณของชาติ อยุธยามหาอำนาจการค้าและการทูต เมื่อสุโขทัยหลอมรวมเข้าสู่อำนาจใหม่ อยุธยาจึงถือกำเนิด เมืองที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองโลกการค้า อยุธยาตั้งอยู่บนจุดยุทธศาสตร์ ล้อมด้วยแม่น้ำ ป้องกันศัตรู และเชื่อมต่อเส้นทางการค้ารัฐ วางโลกตะวันออกกับตะวันตก เรือจากจีน ญี่ปุ่นเปอร์เซีย โปรตุเกสฮอลันดาและฝรั่งเศส หลั่งไหลเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา สินค้าจากสยาม คือทองคำข้าวเครื่องเทศงาช้างและผ้าไหม อยุธยากลายเป็นหนึ่งในเมืองที่มั่งคั่งที่สุด ในโลกยุคศตวรรษที่ 16-17 อยุธยาไม่เพียงเก่งการค้า แต่เชี่ยวชาญการทูต รู้จักถ่วงดุลอำนาจ ระหว่างมหาอำนาจยุโรป ก่อนที่คำว่าการเมืองระหว่างประเทศ จะถือกำเนิดเสียอีก ความรุ่งเรืองที่กลายเป็นเป้าหมาย แต่ความมั่งคั่ง มักดึงดูดภัยคุกคาม อยุธยาต้องเผชิญสงครามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งจากพม่า และความขัดแย้งภายใน พุทธศักราช 2310 กรุงศรีอยุธยาถูกเผาผลาญ ไม่ใช่แค่เมืองที่ล่ม แต่คือ ศูนย์กลางอารยธรรมที่หายไปในคืนเดียว การฟื้นคืนจากธนบุรีสู่รัตนโกสินทร์ ภาค จากความพินาศ พระเจ้าตากสินมหาราชาติ รวบรวมแผ่นดิน ฟื้นฟูเอกราชในเวลาเพียงไม่กี่ปี และต่อมา ราชวงศ์จักรี สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ เมืองหลวงใหม่ที่เรียนรู้จากอดีต และแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม รุ่งเรืองแบบใหม่ รอดพ้นอาณานิคม ศตวรรษที่ 19 เมื่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตกอยู่ใต้อาณานิคม สยามเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป การปฏิรูปประเทศ การศึกษากฎหมายคมนาคม และการทูตกับมหาอำนาจโลกทำให้สยามยอมเสียบางส่วน เพื่อรักษาทั้งหมด ความรุ่งเรืองที่สืบทอด ความรุ่งเรืองของประเทศไทย ไม่ใช่เพียงช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง แต่คือการล้มลุกเรียนรู้และปรับตัว จากอดีตสู่ปัจจุบัน แผ่นดินที่เคยเป็นศูนย์กลางโลก และยังคงยืนหยัดในนามประเทศไทย